โอ้ โหดูแก้มดูแก้มดูแก้ม อัญญาเอ้ยอัยวา อัยวาขา <laughs> ดูแก้มหนูดิ แก้มหนูแดงเลยไหม แก้มแดงเลยว้ายดัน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  แก้มแดงเลย อ่า อ่าอ่า <laughs> ไหนมาแหม่มกันมาแหม่มกัน มัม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 กล้วยก่อนมามัมมัม
<laughs>
วาตานี่หน้าหนูเหรอเนี่ย เธอดูลูก เธอดูหน้าลูกเธอสิ
คนนี้มาแล้วน้องมาแล้วหนึ่งคนแล้ว น้องดูอะไรคะ